ไปไหนกันคะแม่แม่
ไป
ไปหาผู้ชายไปหา
หาผู้ชาย
ไปหาผู้ชาย
ผู้ชาย ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ไปประจวบ ไปบางสะพานนะวันนี้นะคะ ท้องฟ้าแจ่มใส
เที่ยวที่แล้วไปแล้ววกกลับ
คราวที่แล้วจะถึงงานแล้วต้องวนกลับ คราวที่แล้วไปบางสะพานอีก10 กิโลจะถึงนะคะเขาบอกว่างานยกเลิก นั่งรถไป7 ชั่วโมงก็ตีกลับเลย วันนี้หวังว่า จะมีคอนเสิร์ตนะคะ เดี๋ยวเจอกันบางสะพานค่ะ วันนี้เราทานข้าวกัน แม่แก้วก็ห่อข้าวมาให้ค่ะ มีกับข้าวเยอะเลยนะคะ ดู มีผัดพริกปลาดุก แกงอะไรนะคะยาลูกชิ้นปลากายเนาะ
แกลูกชิ้นปลากายแล้วพูริกไอ้ปลาทู
แล้วก็ปลาท ปลาทูดูปลาทูตัวยังใหญ่เลย
ปลาสลิดทอด ปลาสลิดทอดแล้ว
ทั้งปลาทูทั้งปลาสลิดอะไรมาตีกันเลย
ก็แม่แก้วก็กลัวฮายาอดค่ะแต่มันเยอะมากยาเลยเรียกเรากินด้วย
อร่อยมากแม่แก้วขอบคุณมากแม่แก้วขอบคุณมากอร่อยมากค่ะ
เอาขอบคุณแม่แก้ว ค่ะโอ้ขอบคุณแม่แก้วกันใหญ่เลย
ขอบคุณด้วยค่ะขอบคุณแม่แก้วค่ะ
ขอบคุณด้วยนะคะแต่น้าแมวไม่ได้กินแต่ว่านั่งดูเขากินก็ยิ้ม
จ้า เป็นแมวค่ะเป็นแมวพอดีไม่กินปลา
เป็นแมวไม่กินปลา
จ้า
แมวกินอะไร
นั่งดูปลาค่ะ
แมวกินอะไรไม่กินปลา ตอนนี้กำลังเก็บเสบียงแล้วนะคะทานกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แมวกินแต่ก้างปลา
เมื่อกี้ลงมากำลังหิวเลยไม่ว่าง ขอบคุณแม่แก้วนะคะ ที่เตรียมอาหารมาให้พวกเรา
อร่อยมาก
แม่แก้วขึ้นเครื่องไปลงชุมพรค่ะ
ค่ะ
เพื่อจะไปงานที่ บางสะพานประจวบคีรีขันธ์แต่พวกเรานั่งรถตู้มากัน
อ๋อเดี๋ยวมาอีกชุด
เนี่ยมีแต่สวค่ะ
โอ้
ขอบคุณค่ะแม่แก้ว
เก่งจังเลย
มีมาดามด้วยนะคะ
ขอบคุณนะแม่แก้วอร่อยมาก
มาดามทาเล็บสีอะไรครับวันนี้ ทาเล็บว้าย
ช้ำเลือดช้ำหนอง
สวยนะ นี่เล็บมาดามสวยมากเลยค่ะ
วันนี้เปลี่ยนเป็นสี
สีเดียวกับทรงผมเข้าใจแล้วทำไมผมก็ไม่ม่วงมาเล็บก็ไม่ม่วงไง
เอาเล็บเข้า
ปกติผม
ม่วง
กับผม
ก็ม่วง
น้อย
เขา
เนี่ยผมกับเล็บสีเดียวกัน
ม่วงน้อย
ผมปลาอยู่เนี่ยหาตั้งนาน
เลยค่ะ เนี่ย
เอาไว้เนี่ยก่อน
ตอนนี้กำลังเก็บอาหารกันแล้วค่ะกำลังจะไปบางสะพาน
ผมจืดจางนิดนึงเล็บก็จืดจางไปด้วย
คราวที่แล้วไปแล้วไปถึงใกล้ๆงานแล้วเขายกเลิกน้ำท่วม
จ้ะ
ตอนนี้มาใหม่ค่ะ
ขออย่าให้เหมือน
ตอนนี้
หวังว่า
เดิมนะคะร้องเพลงขออย่าให้เหมือนเดิมนะคะ
คงน้ำไม่ท่วม
หวังว่าคงไม่เลี้ยวรถกลับแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ปตทคลองโคนนะคะเดี๋ยวดูป้ายปตทคลองโคน
ใช่ใช่ นู่นนะคะ
นี่อยู่ที่ป้ายปตทคลองโคนนะคะ อยู่นู่น ป้ายคลองโคนอยู่นู่น
เกิดอะไรขึ้นก็ขอให้ไปตรงนี้นะคะจะได้กลับ
เขาบอกว่า
เร็วหน่อย
ถ้ายกเลิกก็บอกให้ยกเลิกเลยนะวันนั้นนะวิ่งรถ7 ชั่วโมงนะคะเกือบจะถึงงานอยู่แล้วค่ะเขาบอกว่ายกเลิก
มั ด
10 กิโลอ่ะ
จำความหลังได้เหรอ
แต่พอหลังได้ค่ะพอไปถึงต้องม้วนตัวกลับเลย
อยากขอให้เหมือนเดิม
ขั บรถไป7 ชั่วโมงโชเฟอร์เราอดทนมากเลยขับกลับต่อค่ะ ค่ะ
ความอดทนสูงมากนะคะ
แว่นแม่นัทสวยมากเลยแม่นัทที่บ้านมีแว่นกี่อัน
ไม่ได้นับ
ไม่ได้นับหมวกกี่ใบ อันนี้เขาแต่งตัว
หมวกเยอะอยู่
เป็นเอกลักษณ์เขาเลยนะคะ หมวกแว่นชุด
หมวกมันมีตั้งแต่สมัยเรียน
ถ้าชุดแดงเขาก็หมวกแดงแว่นแดง
แมทกันแมทกันแมทกันแค่นั้น
วันนี้ชุดดำแมทกัน ดูกระเป๋าดูนี่สีเดียวกันหมดเลยเห็นไหมเขานางแบบค่ะนางแบบ
กระเป๋าน่ารักน่าเอ็นดู
นางแบบ กระเป๋าก็น่ารักค่ะ
คนศิลปะเขาอย่างเงี้ยแหละ
อ๋อเขาเป็นเด็กเด็กเพาะช่างค่ะ
เด็กเด็กศิลปะ
เด็กเพาะช่างเอาขึ้นรถกันแล้ว เดี๋ยวเราไปแล้วนะคะขึ้นรถ รถเราอยู่นี่ค่ะ
เด็กข้างเคาะ
รถเราอยู่นี่